่อ,อนทานนะคะผลิตภัณฑ์เคอุคุณพี่มีอาการยังไงบ้างคะวูบแล้วเวียนหัวคะ่ะหน้ามืดวูบเวียนหัวหน้ามืดแล้วก็เข้าห้องน้ำเองไม่ได้ต้องให้แฟนอุ้มแล้วก็ให้ลูกสาวพยุงเข้าห้องน้ำอืค่ะเป็นคุณแฟนพี่เป็นอาการน,นี้มากี่ปีแล้วคะาเดือนเป็น3มเดือนนะคะที่เรียกได้ว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะและช่วงที่พี่เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้คุณพี่แบบช่วยยังไงช่วยปฏิบัติตัวยังไงกับเขาบ้างคะ พาเข้าห้องน้ำะ้วยรถเข็นนี่ครับอ๋อนี่นะคะรถเข็นก็คือพี่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยนอนติดเตียงเจ๊นี่ว่าติดเตียงแล้วนะคะคพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าแฟนพี่ติดเตียงแล้วนะคะอืมนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมนะคะนี่เป็นเสียงยืนยันนะคะจากแฟน,นะคะของพี่เขาเองนะคะบอกเลยว่าคุณพี่เขาติดเตียงแล้วนะคะแต่ปัจจุบันสามารถกลับมาใช้ชีวิตช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยผิดพันตัวเทโอนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวมาฟังนะคะว่า ความประทับใจนะคะที่คุณพี่เขาได้ทานนะคะเขาประทับใจยังไงนะคะแล้วตอนที่ติดเตียงอยู่อะคะ่ะเรารู้สึกยังไงกับความรู้สึกนั้นนะคะพี่มันอึดอัดอะคะ่ะเคยลุกได้นั่งได้แล้วมัุดหดอืมอึดอัดกับตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนาะค่ะหงุดหงิดมากๆเลยเรียกได้ว่าสมเดือนเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นยังไงว่าทรมานกับสภาพจิตใจเราไหมคะใช่เขาตัดสินใจทานผิตภันธีโอตัวนี้ใครดูสื่อไปคะลูกสาวคะ่ะลูกสาวอยู่กรุงเทพเขาดูที่ยูทูบไปดูอืมค่ะ เรียกได้ว่านะคะคุณพี่นะคะลูกสาวซื้อให้นะคะแล้วทาไมลูกสาวถึงตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์เคให้คุณแม่ล่ะคะรู้จักรีวิวแล้วมันจะเข้าประเด็นของแม่ะคะ่ะก็เลยซื้อมาทานค่ะเรียกได้ว่านะคะสื่อที่ออกไปนะคะมีอาการเหมือนคุณพี่ใช่เนาะลูกค้าไอ้ลูกสาวก็เลยมั่นใจที่จะเลือกทานผลิตภัณฑ์เคแล้วหลังจากที่ได้ทาน,นะคะ่ะเป็นดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะดีจริงค่ะดีจริงดีไหมคะพี่ผลิตภัณฑ์เคอดีครับถ,ถ้าเกิดมียาตัวนี้สงสัใส จงนอนเจ็งยาวรับโอ้โหนี่นะคะเป็นคํายืนยันนะคะจากแฟนพี่เองเขาบอกว่าถ้าไม่ได้สินค้าตัวผิตภั์ KO นะคะแฟนพี่ต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยบ้างั้นเถอะอืมค่ะเลือช่วยตัวเหลือตัวเองไม่ได้ชนนั้นค่ะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยแล้วคุณพี่ทํางานอยู่ด้วยไหมคะต้องทำครับแล้วใครดูแล้วก็คือแบ่งเวลามาดูแลหรือไงคะไปด้วยกันค่ะตอนเช้ามาไปด้วยกันต้องใส่รถขเขี็นไป อก็คือเอาไปทํางานด้วยทิ้งไว้ไม่ได้คนเดียวเพราะว่าเป็นห่วงใช่ไหมคะพี่ทุกทรมานเนาะของความรู้สึกนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัว KO คะพี่เดี๋ยวพูดความประทับใจให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะหลังจากที่ทาน KO แล้วนะคะอาการบูบเวียนหัวาหายไปหมดเลยคะ่ะแล้วก็รู้สึกเบาเนื้อเบาตัวแล้วสามารถที่ช่วยเหลือตัวเองเดินเข้าห้องน้ำเองได้คะ่ะโอ้โหผลลัพธ์เรียกได้ว่าสุดยอดมากเห็นผลตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะรู้สึกแพงเม็ดแพงแรกค่ะ แผงแรกเนี่ยคุณพี่ช่วยจุกวนหยิบตัวที่ทานจริงให้ดูนิดนึงนะคะหนึ่งกล่องมันมีกี่แผงคะสามแผงค่ะหนึ่งกล่องมีสามแผงนะคะหนึ่งกล่องมันจุสามสิบแคปซูลนะนี่เป็นแผงที่คุณพี่เขาทานจริงเพียงแค่หนึ่งแผงเท่านั้นติดเตียงมาสามถึงสี่เดือนเบาตัวอยากเดินเลยค่ะอยากเดินแล้วเป็นยังไงคะเลยพิสูจน์ได้ป่ะมันจริงหรือเปล่าลองพิสูจน์ไหมคะพิสูจน์กับตัวเองว่ายังไงบ้าง รู้สึกว่ากล้าเดินแล้วก็เบาตัวแล้วก็อยากจะเดินอยากช่วยเหลือตัวเองให้ได้ค่ะอยากช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ให้ได้ใช่ไหมคะ,ะแล้วเป็นยังไงคะมันเดินได้จริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมหลังจากที่ทานหนึ่งแผงไปแล้วเดินได้จริงค่ะเดินได้จริงๆนะคะเอาวันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์วันนี้คุณพี่เขาจะมาเดินให้ดูจริงๆรนะคะว่าเขาสามารถที่จะกลับมาเดินได้แล้วเดี๋ยวให้คุณพี่เดินให้ดูคะ่ะ นี่นะคะทุกคนเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งและสุดยอดผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ KO นะคะจากผู้ป่วยติดเตียง3-4เดือนปัจจุบันช่วยเหลือตัวเองได้เข้าห้องน้ําเองได้เรียกได้ว่าเป็นยังไงบ้างคะประทับใจไหมรประทับใจเนอะนค,คุณพี่มั่นใจไหมคะว่าสินค้า KO ช่วยคุณพี่สามารถแฟนพี่สามารถกลับมาเดินได้ถ้ามีคะแนนให้ KO สักร้อยคะแนนคุณพี่เท่าไหร่คะ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะมีร้อยให้ร้อยนะคะใครที่ดูอยู่นะคะตัดสินใจลองเลยไม่ผิดหวังใช่ไหมคะพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนอืแล้วคุณลูกสั่งให้เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกได้โทรมาแบบถามอาการคุณแม่ไหมว่าหลังทานเป็นยังไงบ้างอบอกว่าเบาตัวแล้วก็เดินได้เดินได้แล้วฮะแม่จะอะไรจะไวขนาดนั้นนี่นะคะเป็นผลลัพธ์ที่ลูกแบบว่าทึ่งมากๆกับสินค้าตัวนี้เป็นยังไงลูกก็เคยสั่งให้ทานต่อเนื่องเลย<ม>ใช่ไหมคะ แล้วถ้าไม่ได้ผดลิตภัณฑ์ตัว KO ค่ะคุณพี่คิดว่าคุณพี่จะมีแบบจะเป็นยังไงคะถ้าไม่ได้สินค้าตัวเนี้ยส,สายก็คงจะนอนติดเตียงอยู่อืก็คงจะนอนติดเตียงอยู่ใช่ไหมอือหือคงจะนอนยาวเลยอนอนยาว <laughs> นะคะทานเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ <laughs> ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวร้กวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะแข็งแพลงเดินได้อ่านี่นะคะเรียกว่าเก้าสองเก้ามันก็ไปแล้วอ่ะฮะมันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะ ก็ตั้งแต่แผงแรกนะคะแผงแรกนะคะค่ะก็คือหนึ่งกล่องของตัวผิดพันเคมีมสิ0เม็ดนะคะหนึ่งแผงเนี่ยจะมี1ิเม็ดประมาณ1ิเม็ดเท่านั้นเองเป็นมา5้าปีนะคะ1ิเม็ดดีขึ้นเลยชัดเจนทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสบ้าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ถึงสองกล่องเลยยังไม่ถึงสองกล่องอ่ะเดี๋ยวอ่ะก่อนนะนะคะคุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อก่อนเนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องนอนอยู่กับที่ ก็แพงหนึ่งอะแหละกว่าจะดีขึ้นนะนะเพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะสิบเม็ดสิบเม็ดสิบเม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลยดีขึ้นก็ลุกขึ้นแต่เช้าทํางานสบายเพลินเลยลืมเลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไรอาการวูบเวียนหัวบ้านหุ่นเป็นไงคะหายแล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะสามแคปซูลสามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลยค่ะ แม่รู้เลยสามแคบซูลสามแคบซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปิ้กระเป่าลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับอะเคโอปุ๊บแม่หลับนอนอิ่มทั้งคืนเมื่อก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผมไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีพไม่กินเคโอเนี่ยครับผลิตพันเคโอเนี่ยผมรู้สึกว่าดีดีแล้ว คิดว่าหายเลยปะค่ะใช้ชีวิตนี้ปกติไหมคะปกติค่ะปกติไม่ปวดมั่นใจมากเลยใช่ไหมคะกับปีกพันตัวนี้มั่นใจ,นใจครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์คอ๋อสุดยอดมากเลยเ <c oughs> อ่อไขมันตกค้างก็เลยเยอะอืมทีนี้อาการมันก็เลยบ้านมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอดอืมเรียกได้ว่าการใช้ชีวิตนี้ลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะลำบากมากเลยอืมแล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบเรียงค่ะ อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอ,อต้องฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำขยายรอดเลือดให้สามครั้งแล้วข้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะก่อ,ะอนทานนะคะจะมีอาการเวียนหัวแล้วก็ปวดหวูมันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดิอนนะมันเหมือนจะเป็นอาการโค้งเพลงค<ช>่ะจะเะมึอนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะเคอเนี่ยดีจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะดีจริงๆค่ะถึงถึงได้ซื้อมากินค่ะค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ผิดหวังค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน,น,น,อนค่ะ,คะนี่นะคะก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่เคยมีอาการเวียนหัววูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันทานเคอเพียงแค่ สิบห้าวันเท่านั้นเองนะคะอาการนั้นไม่มีแล้วค่ะไม่มีมมแล้วใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ,คะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะอย่าชะล่าใจนะคะเดี๋ยวให้คุณแนทช่วยแนะนําท่านผู้ชมนิดนึงนะคะเกี่ยวกับอาการแบบนี้นะค,ะค่ะค่ะถ้าใครที่มีอาการแบบนี้นะคะ,คะแนะนําเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบนะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทําให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาต ปวดหัวเวียนหน้าบ่อยโูวบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บัวมันจะร้อนระอุใช่ทรมานไหมคะช่วงที่เป็นทรมานมากเป็นม่ปีาเป็นมาตั้งแต่ปีสี่สามนะคะแล้วรู้จักตัวผลิตพันธ์เคโอได้ไงคะพบอาจารย์ไปทำบุญที่วัดค่ะคปะบุญที่วัดไปทำบุญที่วัดค่ะแล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทานเคโอล่ะคะถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นฤติได้หรืว่า มีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบมีอาการเหมือนเราแล้วกาสอบถามว่าเขาทันหนักมากแกเป็นหนักมากอายุดาวเทลเดียวกันรุ่นดาวคนเดียวถามแกแกมาหาแหย่เทียนใหญ่ข้าพันศาเฮ้ยแล้วไหนว่าแกเป็นโรคเส้นเลือดตีบปากแกก็เบี้ยวมือแกก็เหงีงอขาแข็งแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งก็เป็นไงทําไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดีอาตัวนั้นคือตัวนี้ได้ เคโอเอามาจากไหนอาจารย์อาจารย์แนะนําค่ะเรียกได้ว่านะคะไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากแล้วแต่เขาแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็บีบี้ยวผัวต้องป้อนข้าวเป็นหนักมากแล้วแต่ทำเคโอแล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้ใช่อเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปลี่ยนแปลงทันทีเลยใช่ไหมคะเขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาอาจารย์ดีก็จะเอาเทียนหญ่มาถวายวัด เขาทาจริงๆอ๋อใช่เด็กได้ว่าเขาได้สุขภาพกลับคืนมาแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลองตัดสินใจทาน ko อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะหายแล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะสามแคปซูลสามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลยค่ะแม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่าลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ ใช่แล้วนี่กินยา KO ปุ๊บไม่หลับนอนอิม่มทั้งคืนเราได้เห็นเพื่อนบ้าน,นกินดีขึ้นเรามาลองเองมันดีจริงที่เขาออกสือ่อไหมดีจริงดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้ KO สัก100ร้อยคะแนนคุณแม่ให้เท่าไหร่คะคุณแม่ให้ร้อยกว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็มรอยสุดยอดมากเลยทามีร้อยให้เกินร้อยเพราะจริงเนาะคุณภาพต้องมาก่อนแม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไปก่อนได้ชีวิตใหม่ไหมคะ KO รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่โอ้โหสุดยอดเลยนะไม่ได้ชีวิตใหม่มใช่แล้วว่าเป็นบุญไหมคะตั้งแต่มาเจอทีโอเนี่ยใช่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่มแม่ไปวัดแม่ทําบุญแม่ว่าบุญช่วยบุญนําพาเนาะได้สินค,ค้าดีๆแบบนี้บุญนําพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทํางานด้วยกันไปเคยพบุนด้วยกันไม่เชื่อเลยยังไม่เชื่อเลยอาจารย์ยังบอกไม่เชื่อไม่สนแล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะกล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อใช่มากเลยนะคะ นี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะทาน K.O. เพียงแค่3แคปซูลนะคะทุกคนแค่3แคปซูลทานท้ดเองดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ,คะก็ประทับใจมากๆเลยใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อบุกตามเบอร์ด้าน